ช่วงไฉไลไทยแลนด์วันนี้ครับคุณเหมียว-ณัฐฐา ชื่นพลจะพาคุณผู้ชมไปชมสวนสาธารณะของชาวกรุงเทพ อันนี้เป็นแห่งใหม่เลยนะ เพราะเขามีการปรับปรุงพื้นที่รกร้าง เอามาทำเป็นพื้นที่สีเขียวใจกลางเมือง ซึ่งไม่ได้มีแต่ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ แต่ว่ามีเส้นทางออกกำลังกาย ซึ่งไปเชื่อมต่อกับอีกสวนสาธารณะ 3 สวนของเมืองด้วย จะเป็นที่ไหนน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ไฉไลไทยแลนด์พามาอยู่ที่นี่ค่ะสวนเพลินจิตนั่นเองค่ะสวนที่นี่นะคะก็ได้รับการพัฒนาจากพื้นที่รกร้างว่างเปล่าให้กลายมาเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ แล้วก็รูปแบบแปลกใหม่ด้วย แถมสวนที่นี่ก็ยังเชื่อมต่อกับอีก 3 สวนใหญ่ใจกลางเมืองด้วยละค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆพร้อมกันค่ะ สวนเพลินจิตนี้อยู่ที่บริเวณเลียบทางด่วนพระราม 4 บ่อนไก่เป็นสวนแนวยาวที่ขนานไปกับถนนดวงพิทักษ์มีความกว้างเพียง 6 เมตร ยาว 2.5 กิโลเมตรค่ะซึ่งในอดีตนะคะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รกร้างไม่ได้ถูกใช้งานนอกจากจะเป็นแค่ที่ตั้งของป้ายโฆษณาเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่แคบและก็ยาวอยู่ตรงกลางระหว่างทางพิเศษเฉลิมมหานครทางรถไฟกับถนนดวงพิทักษ์ซึ่งเข้าถึงได้ลำบากค่ะหลายหน่วยงานก็ได้ร่วมการปรับปรุงที่ดินที่ปล่อยรกร้างเปลี่ยนเป็นพื้นที่สวนสาธารณะให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง โดยสวนนี้นะคะเริ่มตั้งแต่ฝั่งถนนสุขุมวิทลากยาวไปจนถึงบริเวณถนนพระราม 4 ตลอดทางเดินมีการจัดพื้นที่ลู่วิ่งสลับกับพื้นที่สวนและต้นไม้มีทางยกระดับอยู่บริเวณกึ่งกลางสวนมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสตู้ล็อกเกอร์จุดบริการน้ำดื่มและห้องน้ำภายใต้การรักษาความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดนะคะแบบ AR ทันสมัยตลอดเส้นทางค่ะ ที่สำคัญนะคะสวนนี้สามารถเชื่อมโยงไปยังพื้นที่สวนขนาดใหญ่อีก 3 สวนของกรุงเทพได้ด้วยนั่นก็คือสวนลุมพินีสวนป่าเบญจกิติและสวนเบญจกิติค่ะซึ่งทำให้กลายเป็นการเชื่อมโยงพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานครที่ใหญ่ที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศภาพรวมของสวนเพลินจิตกันไปแล้วนะคะนอกจากที่นี่นั้นจะเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางเมืองแล้วค่ะก็ยังมาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนกรุงอีกด้วยล่ะค่ะ